สวัสดีครับทุกทุกท่านสายสายวันอังคารก่อนเที่ยงนะครับคิดดีทำดีพูดดีขอให้ทุกทุกท่านมีความสุขกับการทำงานนะครับวันนี้ผมจะพาทุกทุกท่านมาชมพระขุนแผนกรุวัดบ้านกร่าง สุพรรณบุรีนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมอกใหญ่ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่คราบขี้กรุ ขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิวพระด้านหน้านะครับ ด้านข้างนี่ก็จะใหญ่จะหนานะครับสังเกตเห็นนะครับรอยขอบตัดนี่ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นหลังกระดานนะครับสังเกตเห็นนะครับจะเห็นมวลสารหลุดล่อนลักษณะคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมนะครับหรือเรียกกันง่ายๆก็คือโลงผีนะครับหรือมวลสาร ว่านหลุดล่อนนะครับจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตาด้านหลังนะครับ ด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับจะหนานะครับจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวนี่ จะหนึกจะนุ่มนวลตาสังเกตด้วยตาเปล่าเลยนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงบนพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับพระขุนแผนกุวัดบ้านกร่างพิมพ์ห้าเหลี่ยมอกใหญ่นะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ยับย่นหนึกนุ่มนวลตานะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุบางๆนี่ขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ เราจะสังเกตใบหูนะครับคมสันชัดเจนเห็นลาดำไหมครับ จะเห็นมวลสารขึ้น ตลอดทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับเนื้อหาก็จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับสังเกตเห็นนะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ยับย่นสังเกตเห็นฝ่ามือไหมครับ ลักษณะจะคล้ายๆหางไก่แจ้นะครับ เห็นไหมครับพิมพ์ทรงนี่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเกิดจากมวลสารหลุดล่อน พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ยับย่นลาดำนี่ขึ้นปะปลายตลอดทั่วพื้นผิวนะครับ องค์นี้สภาพเดิมไม่ได้ใช้นะครับ เพจเบญจวรรณเราออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจน เอฟ ซี ทางช่องทาง YouTube นะครับสังเกตเห็นนะครับด้านข้างนี่ก็จะหนานะครับ จะเห็นมวลสารหลุดล่อนนะครับเนื้อหานี่ก็จะจะหนึกจะนุ่มนะครับส่วนด้านหลังนี่จะเป็นหลังกระดานนะครับ จะสังเกตเห็นมวลสารนี่ลอยตัว นะครับจะสังเกตเห็นนะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ยับย่นหนึกนุ่มนะครับ เกตเห็นนะครับคราบขี้กุนี่ก็ จะขึ้นปกคลุมทั่วตลอดพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับ เพจเบญจวรรณเราไม่เน้นขายนะครับ อยากให้เพื่อนๆทุกท่านไปศึกษาจากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่มนะครับ ซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจ inbox เข้ามาสอบถามนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ สภาพคาบพิกุด้านหน้านี่ เด่นชัดเจนนะครับ คาบพิกุนี่บางๆ พิมพ์ทรงนี่คมสันชัดเจนนะครับ เห็นนะครับ วงแขนนี่อ่อนช้อยสวยงามนะครับ จะเห็นหางไก่แจ้นะครับ ฝ่ามือ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆ พระขุนแผนกรุวัดบ้านกร่างพิมพ์ห้าเหลี่ยมอกใหญ่ สวัสดีมีความสุขทุกๆท่านครับ